ธรรมะสวัสดีครับ พบกับผมผอ.ปานกับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว ลูกเรียนเก่งหรือลูกเป็นคนดีอย่างไหนสำคัญกว่ากัน คุณอนันต์อัศวโภคินเจ้าของ Land and House พูดดีได้เนื้อหาและแรงบันดาลใจยิ่ง ในขณะที่คนอื่นๆ บอกว่าต้องเร่งยกระดับการศึกษาของชาติ แต่คุณอนันต์ตั้งคำถามว่า คนที่ประสบความสำเร็จจะต้องเรียนเก่งจริงหรือไม่ ประเทศไทยเน้นเรื่องการศึกษามามาก จนลืมเรื่องความสำคัญของการฝึกนิสัย คนไทยควรจะมีนิสัยอย่างไร จึงจะเจริญก้าวหน้าในชีวิต คนที่มีนิสัยดีเหมือนเรามีเครื่องจักรที่ดีในตัว ไม่ว่าไปทำอะไรที่ไหนก็จะดี นิสัยที่ดีฝึกไม่ยาก เช่นการฝึกล้างห้องน้ำให้เป็น จะช่วยฝึกให้เราไม่ดูถูกคนอื่น ไม่ลืม ไม่เป็นคนเลือกงาน ไม่มีทิฐิ ทุกวันนี้โลกวุ่นวายไม่ใช่เพราะคนที่ไม่มีการศึกษา แต่เพราะคนนิสัยไม่ดี และมีการศึกษาเยอะต่างหากความสุขคืออะไร มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้แนะนำการสร้างนิสัยแห่งความสุข ยี่สิบ ประการ ในปี สองพันสิบหก ไว้ดังนี้ หนึ่ง Be grateful สำนึกบุญคุณคนที่ดีต่อเรา สอง Choose your friends wisely เลือกเพื่อนอย่างชาญฉลาด สาม Cultivate compassion ให้ความเห็นอกเห็นใจแก่คน สี่ Keep learning หมั่นเรียนรู้ ห้า Become a problem solver เป็นผู้แก้ปัญหาได้ หก Do what you love ทำในสิ่งที่คุณรัก เจ็ด Live in a present อยู่กับปัจจุบัน แปด Laugh often หัวเราะบ่อยๆ เก้า Practice forgiveness ฝึกการให้อภัย สิบ Say thanks often กล่าวขอบคุณเสมอ สิบเอ็ด Create deeper connections สร้างความสัมพันธ์ลึกล้ำ สิบสอง Keep your agreement รักษาสัญญาคำพูด สิบสาม Meditate ทำสมาธิ สิบสี่ Focus on what you are doing ตั้งมั่นในสิ่งที่กำลังทำ สิบห้า Be optimistic มองโลกในแง่ดี สิบหก Love unconditionally รักอย่างไม่มีเงื่อนไข สิบเจ็ด Don't give up อย่ายอมแพ้ สิบแปด Do your best and then let it go ทำดีที่สุดแล้วอย่ายึดติด สิบเก้า Take care of yourself ดูแลตัวเอง และข้อ ยี่สิบ ข้อสุดท้าย Give back to society ตอบแทนสังคม ธรรมะขอบคุณครับ